คือ Khunying Chantanee Santabutr เนี่ยท่านเป็น ประธานมูลที่หลายแห่ง นะครับไม่ใช่เพียงแต่ผมเท่านั้นนะคนที่อยู่ในมูลที่ต่างๆเช่นมูลที่ดวงประทีป มูลที่เด็กอ่อนในสลัมมูลที่สร้างสรรค์เด็กอะไรพวกนี้ที่คุณหญิงจันทนีได้ไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย จะใช้คำ ที่เรียกคุณหญิงเหมือนกันว่าแม่ จะเรียกว่าแม่ แสดงว่าบุคลิกลักษณะเนี่ยจะเป็นคนที่ เหมือนแม่แหละ นะครับคือเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สบายๆแต่ถ้าบทจะดุก็ดุ จะเป็นอย่างนั้นก็ถ้าเราเทียบเคียงกับแม่เราก็คงอย่างนั้นนะแม่ปกติก็จะใจดีกับลูกแต่ถ้าถึงบทเข้มงวดก็จะเสียงดังดุเป็นธรรมดานี่บุคลิกโดยทั่วไปของคุณหญิงนะ แต่เนื่องจากว่าคุณหญิงมี เขาเรียกว่ามีพื้นฐานหลายอย่างอยู่ในตัว เพราะหนึ่งคือจบครูมันจะมีบุคลิกความเป็นครู อันที่สองเนี่ยเคยเป็นประธานสภาสตรีใช่ไหมครับเป็น ประธานสมาคมบัณฑิตสตรีการกฎหมาย แล้วก็ไปเรียนจบกฎหมายด้วย ฉะนั้นด้วยการมีหลักบริหารองค์กรการจบกฎหมายและการจบครูเนี่ยสามอย่างมันก็จะมาผนวกอยู่ในตัวคนเดียวกัน ฉะนั้นทุกครั้งที่คุณหญิงพูดก็จะปนระหว่างการพูดกึ่งเป็นครูที่สอน การก็ใช้หลักกฎหมายเนี่ยมาจับ ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ เห็นทุกครั้งไม่ว่าตอนเป็นกรรมการอยู่เด็กอ่อนหรืออยู่สร้างสรรค์เด็กหรืออยู่กรรมการสิทธิ์จะเห็นว่าคุณหญิงเป็นคนที่ ไม่ใช่ชอบพูดอ่ะ เป็นคนที่ชอบลงไปอยู่กับ ไอ้ของจริง ฉะนั้นตอนอยู่เด็กอ่อนในสลัมก็ให้พาลงไปในสลัมผมผู้จัดการนะพาลงไปในสลัมจนผมว่าโอ้โหลงอะไรมากมายนะคนเป็นประธานอะไรอย่างนี้นะมาอยู่สร้างสรรค์เด็กก็ต้องไปดูทุกโครงการที่มูลที่ เกิดขึ้น จำว่าอยู่กรรมการสิทธิ์ก็ไปหมดแหละสถานพินิจท่านสนใจมากก็จะลุยไปดูอะไรอย่างนี้นะฮะนั่นจะเห็นว่าจะเป็นคนที่เคลื่อนตัวเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
เคยสอนแม่ก็บอกว่า จิ๋วเราต้องหูหนัก หนักให้เยอะหนักที่ใจ หนักให้ทำงานให้เยอะคือทำงานให้เยอะอย่าไปฟังแล้วก็งานมันจะเป็นผลพิสูจน์ทั้งหมดที่คนอื่นเขาพูดนะคะ
ถ้าถามว่า ท่านให้ความสำคัญกับงานด้านไหนในเรื่องสิทธิมนุษยชน ทั้งชีวิตของท่านคงมุ่งไปที่เด็ก และโดยเฉพาะเด็กในภาวะยากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด แล้วก็อยู่ในสถานพินิจ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูให้เด็กที่กระทำความผิดนั้นเนี่ยสามารถกลับเข้าสู่สังคมได้ นะคะถ้าเรารู้จักบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งเป็น ที่ที่ดีที่สุดที่เด็กที่กระทำความผิดแล้วเข้าถึงแล้วก็จะกลับเข้าสู่สังคมได้โดยไม่กระทำความผิดซ้ำซ้อนซึ่งก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์กันมานานนะคะ
คุณหญิงจันทนีนะครับถึงแม้จะมียี่ห้อเป็นคุณหญิงนะครับ แต่เป็นสุภาพสตรีที่มีความน่ารักเป็นพื้นฐาน เคารพสิทธิ ของเพื่อนกรรมการด้วยกัน เคารพสิทธิของประชาชนทั้งหมด สามีท่านก็เคยเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็น คนเด่นดังของกระทรวงมหาดไทยเติบโตมาในระบบ ขุนนางราชการแต่ทั้งคู่นี้ เข้าใจราษฎรอย่างเต็มที่เลยครับเพราะทั้งคู่นี้ใกล้ชิดอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ใกล้ชิดอาจารย์ป๋วยอึ้งภากร